สวัสดีครับพบกับโต๊ะเล่าเรื่องผีนะครับสำหรับ EP นี้จะมาชวนเพื่อนๆนะครับผู้ที่กดติดตามทางช่อง หรือแม้แต่ผู้ที่กดติดตามทางเพจในการมาจัด 11 ตัวผู้เล่นนะครับที่ถือว่าเป็นสุดยอดของแต่ละตำแหน่งของสโมสรแมนยูไนเต็ดนะครับมาดูกันครับว่า 11 ตัวผู้เล่นนี้จะตรงใจเพื่อนๆหรือเปล่า คนแรกที่จะพูดถึงจากคลิปนี้เป็นตำแหน่งนายทวารนะครับโหต้องบอกเป็นอะไรที่เลือกยากพอสมควร แต่ณที่นี้คงต้องเลือกปีเตอร์ชไมเคิลยักษ์เดนปีเตอร์ชไมเคิลอดีตทีมชาติเดนมาร์กนะครับต้องบอกว่าเจ้าตัวย้ายมาจากสโมสรบรอนบี้มาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดเมื่อปี 1991 ถูกยกให้เป็นดีลที่สุดของประวัติศาสตร์สโมสรอีกดีลหนึ่งโดยที่นายด่านชาวเดนมาร์กได้รับการยกย่องนะครับว่าเป็นนายทวารที่เป็นดีที่สุดในโลกคนหนึ่งนะครับณเวลานั้นเป็นขุนพลคู่ใจนะครับของป๋าเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนะครับนี่คือตำแหน่งแรกในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับรองลงมาครับแบ็คขวาโอ้โหดาวเตะคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ฝีปากจัดจ้านเหลือเกินหลังจากที่เจ้าตัวได้แขวนสตั๊ดไปแกรี่เดวิลดาวเตะผลผลิตจากอะคาเดมี่ของสโมสรแมนยูไนเต็ดรายนี้นะครับเป็นแบ็คขวาที่มีผลงานค่อนข้างจะคงเส้นคงวาตลอดระยะเวลานะครับที่เจ้าตัวรับใช้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนอกจากแมนยูไนเต็ดแล้วนะครับเจ้าตัวยังมีโอกาสติดทีมชาติอังกฤษได้ร่วมในทัวร์นาเมนต์ต่างๆมากมายนะครับเรียกได้ว่าเป็นแบ็คขวาอีกคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งของวงการฟุตบอลอังกฤษเจ้าตัวนะครับสไตล์การเล่นค่อนข้างจะบอกว่าดุดันพอสมควรโดยเฉพาะการประสานงานกับเดวิดเบคแฮมทางด้านกลับขวาของแมนยูไนเต็ดนี่คืออาวุธที่ดุดันเหลือเกินของสโมสรแมนยูไนเต็ดณเวลานั้นนะครับคนที่3ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟลิโอเฟอร์ดินานด์อีกหนึ่งดาวเตะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเพราะว่าในยุคของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันต้องบอกว่าป๋ามีเซนเตอร์ฮาล์ฟดีๆให้ใช้งานหลายต่อหลายรายเพียงแต่ว่าถ้าจะเลือกสักหนึ่งคนที่ถือว่าเป็นขวัญใจนะครับนี่คือริโอเฟอร์ดินานด์ดาวเตะรายต่อไปในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเช่นเดียวกันย้อนถอยกลับไปเลยครับดันแคนเอ็ดเวิร์ดนะครับได้รับการยกย่องนะครับในเรื่องของฝีไม้ลายมือนะครับรวมไปถึงฝีเท้าในการลงสนามนะครับเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งตลอดกาลของแมนยูไนเต็ดเลยก็ว่าได้ซึ่งเจ้าตัวนะครับก็มาจบชีวิตนะครับด้วยปัญหาเรื่องอุบัติเหตุเครื่องบินตกที่มิวนิกโดยนอกจากนี้ครับเจ้าตัวยังเคยเล่นในตำแหน่งอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับหรือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับก็เรียกได้ว่านี่คืออีกดาวเตะรายหนึ่งที่สโมสรแมนยูไนเต็ดมีณช่วงเวลานั้นดาวเตะรายต่อไปครับเดนนิสเออร์วินหลายคนอาจจะรู้จักดาวเตะรายนี้ในตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่ว่าเจ้าตัวความจริงนั้นเล่นได้ทั้งสองฝั่งต้องบอกว่าเจ้าตัวเป็นฟูลแบ็กคนหนึ่งที่ถือว่าดีที่สุดในยุคของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเลยก็ว่าได้ทำหน้าที่ครับทั้งเตะมุมนะครับนอกจากนี้ยังมีทีเด็ดจากลูกฟรีคิกด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นกองหลังสารพัดประโยชน์คนหนึ่งจริงๆนะครับสำหรับในส่วนของเดนนิสเออร์วินเจ้าตัวนะครับเล่นอยู่กับแมนยูไนเต็ดและเป็นส่วนหนึ่งของทริปเปิลแชมป์เมื่อปี 1999 อีกด้วยดาวเตะรายต่อไปครับเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันคือดาวเตะดีที่สุดตลอดกาลของโลกคนหนึ่งรวมถึงการเป็นขุนพลแมนยูไนเต็ดชุดคว้าแชมป์ยูโรเปียนนะครับเมื่อปี 1968 นู้นเลย นอกจากนี้เจ้าตัวยังมีส่วนสำคัญครับในการพาทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์โลกเมื่อปี 1966 รวมถึงบัลลงดอร์เมื่อปี 1966 ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันดาวเตะรายต่อไปครับมิดฟิลด์นะครับในตำแหน่งกองกลางกันบ้างรอยคีนนะครับรอยคีนครับเรียกได้ว่าเป็นดาวเตะคนหนึ่งที่มีความสมบูรณ์แบบในเรื่องของสไตล์การเล่น เรียกได้ว่าเป็นกองกลางที่มีครบทุกอย่างในคนคนเดียว ความดุดัน ความหนักแน่นนะครับรวมไปถึงสภาวะความเป็นผู้นำต้องบอกว่าดาวเตะรายนี้มีอยู่เต็มตัวเลย เจ้าตัวนะครับถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลอย่างมากนะครับในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน 17 ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าหลังจากที่เจ้าตัวออกจากสโมสรไป ยอมรับกันตามตรงครับว่าสโมสรแมนยูไนเต็ดไม่สามารถหาใครมาแทนเจ้าตัวได้เลย ดาวเตะรายต่อไปครับไบรอัน ร็อบสัน เจ้าของฉายากัปตันมาเวล ต้องบอกว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความครบเครื่องของเรื่องในสนามของบรรดาฟุตบอลอังกฤษณเวลานั้น แม้ในช่วงที่เขาอยู่จะได้รับความสนใจจากหลาย ๆ ทีมในยุโรปนะครับเจ้าตัวก็ยังเลือกที่จะอยู่กับแมนยูไนเต็ดร็อบสันถือว่าเป็นขวัญใจคนหนึ่งของบรรดาแฟนบอลสโมสรแมนยูไนเต็ดมาช้านานเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นมิดฟิลด์ที่มีความครบเครื่องในการลงสนาม เป็นมิดฟิลด์ที่หาตัวตายตัวแทนได้ยากมาก ๆ อีกคนหนึ่งรายต่อไปไม่พูดถึงไม่ได้ครับจอร์จเบสเมื่อพูดถึงตัวริมเส้นของสโมสรแมนยูไนเต็ดแน่นอนครับหนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของจอร์จเบสหลังจากที่เจ้าตัวนะครับเลือกจะไปจากแมนยูไนเต็ดแล้วยังปัจจุบันเนี้ยนะครับก็ยังหาดาวเตะที่ขึ้นมาแทนไม่ได้เลย อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าไรอัน กิกส์นะครับจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่จอร์จเบสก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่บรรดาสาวกแมนยูไนเต็ดไม่มีวันลืม ด้วยสไตล์การเล่นที่ต้องบอกว่าที่สุดของหนึ่งนะครับเป็นดาวเตะที่แบบแหวกตะลุยเป็นสายลุยเป็นสายเกมบุกที่ดีเยี่ยมอีกคนหนึ่งดาวเตะรายต่อไปครับกองหน้ากันบ้างไปที่เดนนิสลอนะครับเดนนิสลอครับได้รับการยกย่องนะครับเป็นว่าเป็น king ของสโมสรแมนยูไนเต็ดอีกรายหนึ่งก่อนที่เอริกแคนโตนาจะมารับตำแหน่งนี้ต่อ โดยที่เขาเป็นกำลังหลักในช่วงการก่อสร้างทีมขึ้นมาใหม่ของเซอร์แมตต์มัสบี้หลังจากที่เกิดโศกนาฏกรรมที่มิวนิกนะครับเจ้าตัวถือว่าเป็นหนึ่งในขุนพลชุดสร้างแมนยูไนเต็ดขึ้นมาใหม่ โดยเดนิสลอทำไปทั้งหมด 237 ประตูจากการลงสนาม 404 นัดทำให้เขาได้รับเกียรติมีรูปปั้นอยู่หน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ดาวเตะรายต่อไปคนสุดท้ายแล้วไปที่คริสเตียโนโรนัลโด การถูกเลือกมาอยู่ใน Dreamteam ของสโมสรแมนยูไนเต็ดต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่พลิกโผอะไรทั้งสิ้น โดยฝีเท้าของเจ้าตัวเราแทบจะไม่ต้องมาสาธยายกันแล้วว่าเก่งกาจร้ายกาจมากแค่ไหน ได้รับการขนานนามว่าเป็นดาวยิงที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งตลอดกาล ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของ CR7 เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่อยู่กับปีศาจแดง แต่ก็ต้องบอกว่าเขามีส่วนสำคัญอย่างมากๆในการสร้างทีมในการประสบความสำเร็จของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน โรนัลโดครับได้แชมป์ premierleague 3 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย สมัยอยู่กับแมนยูไนเต็ดรวมถึงสถิติมากมายที่ถูกเจ้าตัวทำลายได้นะครับก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายไป สร้างฝันต่อที่เรอัลมาดริดนี่คือทั้งหมดของดาวเตะสโมสรแมนยูไนเต็ดที่เราคัดมาในแต่ละตำแหน่ง เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง มาคอมเมนต์กันได้ มีนักเตะคนไหนหลุดไปบ้าง ก็คอมเมนต์กันได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับโต๊ะเล่าเรื่องผี EP หน้า จะนำเรื่องไหนมานำเสนอ ฝากกดติดตามทางช่อง 90 นาทีครับ